เป็นตกขาวค่ะ กินโปรตีน 2 เม็ด ตกขาวยังเยอะอยู่ค่ะ ต้องกินแบบไหนคะ แนะนำหน่อยค่ะอาจารย์
เขาพบว่าการติดเชื้อในช่องคลอดจากเชื้อราสายพันธุ์แคนดิดาเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงตกขาว พูดง่ายๆอันนี้เป็นโรคติดเชื้อรา
ค่ะ
โปรตีนไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อรา ทำอย่างไรเราถึงจะทำให้ปัญหานี้บรรเทาลง สมดุลของจุลินทรีย์ในช่องคลอดก็ไม่ต่างอะไรจากสมดุลในลำไส้ เมื่อเชื้อรามีมากกว่า คุณก็ต้องมีตกขาวตอนนี้แหละเขาพบว่าคนที่มีสมดุลของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารที่เหมาะสม มีจุลินทรีย์ดีมาก และจุลินทรีย์ไม่ดีน้อย พวกนี้ปัญหาตกขาวจะแก้ง่ายขึ้น หรือบางครั้งหายได้เอง คุณอาจจะสงสัยว่ามันคนละท่อ ช่องคลอดท่อหนึ่ง ลำไส้ท่อหนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเลย จุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเราเนี่ยสามารถส่งการต่อต้านการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ต่างๆบนผิวหนังเราก็ได้ ในช่องคลอดก็ได้ ในจุดซ่อนเร้นได้หมด แม้แต่ผิวหนังที่รักแร้ที่มีกลิ่น ถ้าคุณมีจุลินทรีย์ดีเพียงพอ มันก็ทำให้กลิ่นตัวคุณลดลงได้ เพราะว่ามันไปยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ก่อปัญหา เพราะฉะนั้นเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ต้องรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารให้ได้ก่อน 1. พืชผักเพิ่ม หวานน้อยลง ไขมันลดลง เนื้อนมไข่ลดลง แล้วก็เติมจุลินทรีย์ดีอันนี้คุณกำลังทำพื้นฐานยั่งยืนแล้วนะ ปัจจุบันปัญหาตกขาวเป็นปัญหาที่มีปัญหามากในผู้หญิง ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย ทั่วโลก เขาพบว่าในเชื้อราแคนดิดาในเซลล์ของมัน เขาพบหน่วยพันธุกรรมของแบคทีเรีย H. pylori ไปอยู่ในเชื้อราทำให้เชื้อราเนี่ยติดเชื้อได้ง่ายขึ้น พูดง่ายก่อโรคได้ง่ายขึ้น รักษายากขึ้น เป็นแล้วหายแล้วกลับมาเป็นใหม่ง่ายขึ้น เพราะว่ามันเกิดไฮบริดก็ได้ฟิวชั่นก็ได้ครับ เชื้อโรคมันเกิดความร่วมมือซึ่งกันและกัน ไปพบหน่วยพันธุกรรมของ H. pylori ในแคนดิดาในช่องคลอด อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ตกขาวมันดื้อยา หรือมันดื้อการรักษาแล้วกลับมาเป็นง่ายขึ้น H. pylori เนี่ยเป็นแบคทีเรียที่ก่อโรคในทางเดินอาหาร โดยเฉพาะกระเพาะ โรคกระเพาะกรดไหลย้อนกระเพาะอักเสบใช่หมด มันก็คือแบคทีเรียชนิดหนึ่ง เจริญเติบโตดีเพราะทางเดินอาหารคุณเสียสมดุล พอคุณแก้สมดุลในทางเดินอาหาร H. pylori ในกระเพาะคุณจะลดลง H. pylori ที่อยู่ในกระเพาะนี่คุณอย่าไปคิดว่ามันอยู่แต่ในกระเพาะนะ มันอยู่ตลอดทางเดินอาหารเลย เวลาคุณขับถ่ายอุจจาระมันก็ออกมาด้วย แล้วเวลาคุณล้างก้นเช็ดก้น มันก็ปนเปื้อนอยู่แถวๆนั้น คุณมองไม่เห็นตัวมันเล็ก บางส่วนก็มาปนเปื้อนแถวช่องคลอด ไอ้นี่ต่างหากที่ทำให้ตกขาวมันเป็นง่ายขึ้น เชื้อราอย่างเดียวยังพอเอาอยู่ แต่พอไฮบริดระหว่างเชื้อรากับ H. pylori เอาอยู่ยากขึ้น คุณแก้ต้นเหตุก่อนเลย รักษาสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว ปรับเปลี่ยน4อย่าง เติมจุลินทรีย์ดี อันนี้เท่ากับคุณทำให้ ความรุนแรงของการติดเชื้อในช่องคลอดลดลง และจุลินทรีย์ดีที่เขามีมากขึ้นในระยะยาวเขาจะสร้าง สารต่างๆที่ร่วมมือกับระบบภูมิต้านทาน ซึ่ง 70-80% ของระบบภูมิต้านทานอยู่ในลำไส้ของคุณ เม็ดเลือดขาวคุณทำงานดีขึ้น ภูมิต้านทานคุณแข็งแรงขึ้น เชื้อราจะค่อยๆลดลง นี่เป็นการตัดทอนกำลังศัตรูเชื้อโรคของเราทีละขั้นตอนเลยนะ ถ้าคุณเข้าใจอย่างนี้คุณใช้พรีไบโอติกโปรไบโอติกจัดการเลย โปรตีนมีหน้าที่ซ่อมแซมการอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อ คุณเติมโปรตีนไม่มีใครห้าม
ค่ะ
แต่คุณเติมพรีไบโอติกโปรไบโอติกตรงประเด็นกว่า จัดการต้นเหตุทำให้เชื้อโรคลดลง การติดเชื้อลดลง การอักเสบลดตาม มีการซ่อมที่ดีด้วยโปรตีน ทุกอย่างมันจบตรงนี้เลย